สื่อญี่ปุ่นยังเล่นข่าวการปลดโค้ชอิชิอิไม่เลิก โดยการนำเสนอข่าวความไม่พอใจของแฟนบอลชาวไทย หลังจากมีการปลดโค้ชอิชิอิออกแบบฟ้าผ่า สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาทุกคนไปฟังความเห็นของแฟนบอลญี่ปุ่น หลังสื่อญี่ปุ่นได้เสนอข่าวว่า บ้าไปแล้วเหรอ สติแตกไปแล้วหรือเปล่า ทีมชาติไทยปลดกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เคยพาต้นสังกัดในเจลีกคว้ารองแชมป์โลกอย่างสายฟ้าแลบทำให้ประชาชนชาวไทยไม่พอใจอย่างมาก คิดอะไรอยู่ แย่มาก น่าผิดหวังจริงๆ เขามาถูกทางแล้ว ทำไมถึงไม่เข้าใจ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FAT ได้ประกาศปลดมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยอย่างกระทันหัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม กุนซือวัย ห้าสิบแปด ปีรายนี้เคยพาคาชิมะแอนท์เลอร์ส ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเคยค้าแข้งคว้าแชมป์เจลีกและรองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหลังจากนั้นเขาก็ได้คุมสโมสรในไทยลีก ก่อนจะมารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม FAT ได้อธิบายเหตุผลของการปลดผ่าน อินสตาแกรม ทางการว่า วิธีการบริหารทีมในช่วงที่ผ่านมาไม่สอดคล้องกับการประเมินของทีมเทคนิค และนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยมีผลงานชนะ สิบหก นัดจาก สามสิบ นัด อัตราการชนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่เนื่องจากโค้ชอิชิอิก็ได้สร้างผลงานในระดับหนึ่ง เช่นการพาทีมเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้ประชาชนชาวไทยรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ในโพสต์ดังกล่าวก็มีทั้งคำขอบคุณและให้กำลังใจโค้ชอิชิอิ พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ FAT จำนวนมาก ดังนี้ สติแตกไปแล้วหรือเปล่า สมาคมโหดร้ายเกินไปแล้ว แย่มากผิดหวังจริงๆ พวกเขามาถูกทางแล้ว ทำไมถึงไม่เข้าใจควรไล่ทีมเทคนิคออกก่อนเลย บ้าจริง คิดอะไรอยู่ ถึงเวลาเลิกเชียร์แล้ว น่าละอาย บ้าไปแล้ว ปัญหาอยู่ที่ฝ่ายเทคนิค คนทั้งประเทศกำลังวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาอยู่ เขาเป็นโค้ชที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมไม่ใช่หรอ สื่อญี่ปุ่นได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ดูเหมือนว่ามีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในครั้งนี้จะเห็นว่าสื่อญี่ปุ่นลงข่าวนี้เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็หาเหตุผลว่าทำไมถึงโดนปลด บางส่วนก็เข้าใจแฟนบอลไทยที่เห็นว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ เช่นชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้พูดด้วยความสงสัยว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังการปลดโค้ชแบบปุบปับมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เดี๋ยวเราก็คงพอจะได้รู้เรื่องขึ้นมาบ้างแหละ ดูจากความเร็วในการเลือกโค้ชคนใหม่กับคนที่จะมาเป็นโค้ชคนต่อไปนี่แหละ รอดูข่าวอัปเดตเลยนะถ้าเป็นโค้ชอิชิอิอะนะ ผมว่าแกคงได้ข้อเสนอจากทั่วญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆในเอเชียเพียบแน่ๆเลย คงต้องใช้เวลาพิจารณาดีๆก่อนเลือกทีมต่อไปแหละครับงานนี้ และแฟนบอลคนต่อมาก็สงสัยไม่แพ้กันค่ะ ผมอยากรู้ปฏิกิริยาที่เกิดในไทยอยู่พอดี บทความนี้ก็เลยมีประโยชน์มากเลย ส่วนตัวผมอะโคตรอยากรู้เลยว่า เรื่องที่โค้ชอิชิอิแกโพสต์ในโซเชียลเกี่ยวกับการจัดการของสมาคมเนี่ย มีสำนักข่าวใดเอาไปเล่นต่อบ้างไหม เพราะตามที่โค้ชอิชิอิเล่าไว้ก็คือ สมาคมเรียกไปคุย อ้างว่าจะไปทบทวนเกมกับไต้หวัน คุยจบปุ๊บ โดนแจ้งปลดทันที พอถามเหตุผลก็บอกว่าอยากเปลี่ยนทีมงานสตาฟโค้ชทุกชุด โค้ชก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะ ขอไปคุยกันวันหลังนะ ไม่ตกลงอะไรเลย ไม่เซ็นชื่อด้วย แล้วก็เดินออกไป แต่ตอนบ่ายสมาคมดันประกาศปลดฟ้าผ่า ไอเหตุผลที่โค้ชอิชิอิโดนแจ้งว่าจะเปลี่ยนสตาฟโค้ชเนี่ยก็ฟังไม่ขึ้นด้วยนะ แถมเหตุผลในโพสต์ทางการของสมาคมก็ไม่ตรงกันสักนิด จากการที่โค้ชอิชิอิแกบอกว่ายังไม่ได้เซ็นชื่อเนี่ย ก็เดาได้เลยว่าสมาคมคงเตรียมเอกสารยินยอมเรื่องการยกเลิกสัญญาไว้แล้วแน่ๆ แต่ถึงไม่ได้เซ็นอะไรเลย สมาคมก็เล่นประกาศปลดฝ่ายเดียว แล้วแฟนบอลที่ไทยเนี่ยจะรู้เรื่องพวกนี้กันบ้างไหมนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ โค้ชอิชิอิแกก็ได้รับคำชมเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้แกมาคุมทีมที่ผมเชียร์สุดๆเลย ผมเคยได้ยินมาว่าเหตุผลที่แกไปคุมทีมที่ไทยก็เพราะตอนนั้นในญี่ปุ่นไม่มีใครติดต่อมาเลย แกเลยต้องรับข้อเสนอจากสโมสรในไทย แล้วจากนั้นแกก็ทำให้สโมสรในไทยเก่งขึ้น จนได้เป็นโค้ชทีมชาติเลยอ่ะ ประสบการณ์ขนาดนี้ผมเลยอยากให้แกกลับมาคุมสโมสรในเจลีกแล้วโชว์ฟอร์มจริงๆให้ดูอีกครับ แฟนบอลอีกคนได้เข้ามาให้ความคิดเห็นว่า เวลาแฟนบอลวิจารณ์เรื่องที่ประเทศในเอเชียชอบเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆ หรือใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติพร่ำเพรื่อเนี่ย ผมเห็นบ่อยเลยนะที่เขาจะยกตัวอย่างฟุตบอลญี่ปุ่นขึ้นมาพูด แฟนบอลในเอเชียคงรู้ดีแหละว่าที่ญี่ปุ่นแข็งแกร่งมาได้ขนาดนี้ก็เพราะพลังแห่งความต่อเนื่องล้วนๆเลย ผมเองก็จำได้ว่าตอนอยู่มอต้น เคยได้ยินเรื่องแนวคิดร้อยปีของเจลีกแล้วประทับใจมาก นั่นคือความรู้สึกทึ่ง และเห็นด้วยที่เขาเลือกวิธีที่ถูกต้องตรงไปตรงมา นั่นก็คือการสร้างฟุตบอลให้เป็นวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในท้องถิ่น ถึงแม้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม ก็มีแฟนบอลในประเทศอื่นในเอเชียไม่น้อยเลยนะ ที่เข้าใจว่าการค่อยๆเดินตามขั้นตอนแบบติดดินมันจำเป็นจริงๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ประเทศส่วนใหญ่มักจะมีสภาพแวดล้อมที่ทำให้ทำแบบนั้นได้ยาก เพราะติดปัญหาเรื่องโครงสร้างสังคมหรือความสะดวกขององค์กรนั่นแหละครับ ต่อกันด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ โค้ช อิชิอิ อานะทั้งพาสโมสรในไทยไปลุ้นแชมป์สร้างผลงานมาเยอะแยะ แล้วก็ได้มาเป็นโค้ชทีมชาติ เป็นโค้ชที่เข้าใจสไตล์นักเตะไทยได้มากกว่าโค้ชต่างชาติคนไหนเลย การที่บอกว่าผลงานคือทุกอย่างมันก็จริง แต่การปลดแบบฝ่ายเดียวแบบนี้มันโคตรไม่จริงใจเลยอ่ะ การจะทำให้ทีมแกร่งขึ้นมันต้องใช้เวลานะ ซึ่งฝีมือของโค้ช อิชิอิก็มาถูกทางแล้วด้วย สงสัยสมาคมฟุตบอลไทยคงใจร้อนเกินไปหน่อยมั้ง เลยอดทนไม่ไหว แน่นอนว่าโค้ชอิชิอิต้องได้ข้อเสนอคุมทีมชาติจากหลายประเทศในเอเชียแน่ๆเลย ยังไงก็ขอให้แกได้พักผ่อนชาร์จพลังก่อนก็แล้วกัน ส่วนสมาคมฟุตบอลไทยก็คงต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกับอินโดนีเซียอีกแล้วละครับ การไปบอลโลกก็จะยิ่งไกลออกไปอีก แล้วก็จะยังคงอยู่ในช่วงตกต่ำต่อไป ช่างน่าเสียดายจริงๆ ทั้งที่มีลีกอาชีพที่ดีและมีนักเตะที่มีศักยภาพร่างกายดีๆเยอะแยะขนาดนี้ ส่วนแฟนบอลคนนี้อยากให้โค้ชอิชิอิกลับไปคุมทีมคาชิมะเหมือนเดิม ผมเป็นแฟนคาชิมะแต่ผมรักโค้ชอิชิอิมาจนถึงตอนนี้เลยครับ น่าจะเป็นคนที่แฟนๆรวมทีมไม่ค่อยมีใครเกลียดเลยอ่ะ เพราะแกนิสัยดีมากๆ แน่นอนสมัยเป็นนักเตะก็สุดยอด พอมาเป็นโค้ชก็พาทีมคว้าแชมป์ เป็นคนที่สุดยอดจริงๆ ถ้าแกยังไฟแรงอยู่ก็อยากให้กลับมาช่วยคาชิมะอีกนะ หรือถ้าแกจะบอกว่าอยากกลับไปทำงานที่ศูนย์อาหารกลางวันเหมือนเดิม ผมก็ชอบนะ นั่นมันเป็นสไตล์ของโค้ชอิชิอิเลย ผมก็จะเชียร์ ยังไงก็ตามขอบคุณสำหรับการทุ่มเทในการคุมทีมที่ไทยนะครับ ต่อกันด้วยความคิดเห็นนี้เลยค่ะ คือจริงๆแล้วมันมีข่าวลือในกลุ่มแฟนคลับของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมที่มีเจชนาทิพย์ เอกนิษฐ์และเจริญศักดิ์อยู่ใน Facebook มาประมาณเดือนนึงแล้วว่าโค้ชอิชิอิจะมาคุม บี จี ผมก็เลยเอ๊ะทำไมนะ แต่ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง สรุปก็คือข่าวลือเรื่องการปลดโค้ชเนี่ยมันคงมีหลุดๆออกมาในกลุ่มแฟนๆบ้างแล้วแหละ แล้วเท่าที่ผมไปถามคนรู้จักที่ทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมานะ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่มีบางส่วนให้ข้อมูลมาว่าเหมือนจะมีประเด็นที่โค้ชอิชิอิเรียกนักเตะอายุ สามสิบสาม ที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อนมาเข้าทีมแบบกระทันหันอะไรทำนองนั้นแหละ คือสมาคมกับแฟนบอลเนี่ยอยากให้ใช้พวกอายุน้อยๆเพื่อเตรียมทีมไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ แต่โค้ชอิชิอิแกดันเน้นนโยบายเสริมความแกร่งของทีมโดยรวม ก็เลยอาจจะไปกันไม่รอดอะไรประมาณนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในวงการฟุตบอลเนี่ยอำนาจของพวกเจ้าของสโมสรมันใหญ่กว่าสมาคมซะอีกนะ บางทีสโมสรยังปฏิเสธการส่งตัวนักเตะติดทีมชาติได้เลย แถมยังมีคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องจากทีมชาติ แต่มีตำแหน่งติดมาทีหลังออกมาเจอแฟนๆหรือสื่ออีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใช้สามัญสำนึกแบบยุโรปหรือญี่ปุ่นไม่ได้เลยจริงๆ นี่แหละคือวงการฟุตบอลเอเชียของแท้ อีกอย่างสปอนเซอร์ทีมชาติไทยก็เพิ่งเปลี่ยนจากโตโยต้ามาเป็น บี วาย ดี ด้วย ผมก็เลยคิดว่าสงสัยคงจะถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ต่อกันด้วยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้พูดถึงทีมไทยว่า สมัยก่อนไทยก็เคยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ ช่วงหลังมานี้ก็ดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความนิยมและคนรู้จักในประเทศก็เพิ่มขึ้นด้วย ดูเหมือนจะเป็นวงจรที่ดีมากๆเลย แต่ก็เสียดายจริงๆ ทั้งที่ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีไทยคงจะสามารถเล่นได้อย่างสูสีกับทีมจากตะวันออกกลาง หรือสร้างเซอร์ไพรส์ล้มทีมใหญ่ได้แล้วเชียว ฟังความคิดเห็นต่อมากันเลยค่ะ ในวงการฟุตบอลนะ ไทยถูกมองว่าเป็นชาติที่เติบโตเร็วมากๆเลยนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในทางกลับกัน การเสริมความแกร่งของทีมชาติก็ต้องพึ่งพาโค้ชต่างชาติเยอะมาก ทั้งโค้ชญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็เพิ่งตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบที่สองไปแล้ว แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคัพที่จะแข่งตอนต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วย การมาปลดโค้ชกลางคันแบบนี้ก็เลยมีแต่เสียงโห่บ่นเต็มไปหมด ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันรอบคัดเลือกจะยังไม่จบ แต่ก็ชัดเจนว่ามันต้องมีปัญหาความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในสมาคมฟุตบอลไทยแน่นอน และเรื่องวุ่นวายนี้ก็โดนชาวบ้านโจมตีอย่างหนักเลยครับ แฟนบอลคนนี้พูดยาวเลยค่ะ บทความแบบนี้มันอาจจะเป็นบทความที่ลำเอียงก็ได้นะ คือเลือกแต่ข้อมูลที่เข้าข้างคนญี่ปุ่นมาเล่าอย่างเดียว โดยพื้นฐานแล้วผมก็ไม่ค่อยเชื่อความยุติธรรมของสื่อญี่ปุ่นหรือแฟนบอลญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย ที่เมืองไทยอ่ะก่อนหน้านี้ทั้งโค้ชทีมชายและทีมหญิงก็เคยเป็นคนญี่ปุ่นมาก่อน แต่ผลงานของทั้งสองทีมก็แย่ลงกว่ารอบที่แล้ว หรือเมื่อสี่ปีก่อน ทีมชายรอบก่อนได้ไปถึงรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย แต่รอบนี้ตกรอบไปก่อนหน้านั้น ส่วนทีมหญิงรอบก่อนได้ไปบอลโลก แต่รอบนี้ตกรอบคัดเลือกไปเลย หรือบางทีโค้ชญี่ปุ่นอาจจะทำให้ทีมชาติไทยอ่อนแอลงก็เป็นไปได้นะ ถ้าผมเขียนความจริงตรงนี้อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยเยอะมากๆก็ได้นะ แต่พวกนี้คือข้อเท็จจริง โค้ชญี่ปุ่นไม่ค่อยมีผลงานเด่นๆในระดับต่างประเทศเท่าไหร่ โดยเฉพาะในระดับที่ค่อนข้างสูงอย่างการคุมทีมชาติในเอเชีย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ได้บอกว่า ในฐานะคนญี่ปุ่น ผมรู้สึกภูมิใจนะที่มีคนไทยจำนวนมากโกรธเรื่องการปลดโค้ชคนนี้ ไม่รู้ว่าสมาคมไทยเขาคาดหวังผลงานแบบไหนจากโค้ชอิชิอิกันแน่ สำหรับทีมชาติไทยแล้วเนี่ย ถ้าได้ลงแข่งในเอเชียนคัพหรือรอบคัดเลือกบอลโลกแล้วมีอัตราการชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่ามันดีมากแล้วนะ อีกหนึ่งความคิดเห็นค่ะ ที่พูดถึงอัตราการชนะนะคะ ที่บอกว่าอัตราการชนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ไม่รู้ว่าระดับคู่แข่งมันเป็นยังไงบ้าง ความจริงก็คือการเจอกับทีมที่เหนือกว่ามันยากที่จะชนะนะ ถึงแม้ว่าการจะจัดแข่งกับทีมที่เก่งกว่ามากๆ มันก็ยากแหละ แต่การได้สู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ก็ทำให้เราได้ประสบการณ์เหมือนกันนะ ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าการเอาเรื่องอัตราการชนะมาเป็นเหตุผล มันก็แค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละครับ ฟังต่อเลยค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตรงกันก็ได้นะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม โค้ชอิชิอิก็เป็นผู้สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวงในวงการฟุตบอลไทยแล้ว การที่คนจะคิดว่าประเทศไทยไล่คนมีบุญคุณด้วยการสาดทรายใส่ก็คงช่วยไม่ได้แหละ อย่างน้อยที่สุดนะ โค้ชจากญี่ปุ่นคงไม่มีใครอยากถูกส่งตัวมาที่นี่อีกหลายปีแน่ๆเลย ยังไม่จบค่ะ ยังมีชาวญี่ปุ่นเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า ถึงจะคิดว่าโค้ชคงไม่ลำบากเรื่องงานใหม่หรอก แต่แกคงเสียใจน่าดูเลยแหละครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะ ถึงมองจากผลงานที่โค้ชอิชิอิทำไว้ ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยแหละ ที่ไทยจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาได้บ้าง ก็เพราะฝีมือของโค้ชอิชิอิล้วนๆ น่าเสียดายโคตรเลย ผมว่าไทยคงอ่อนแอลงเรื่อยๆ แน่ๆเลยครับ ส่วนแฟนบอลคนนี้อธิบายว่า แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันก็คือทั้งหมดไม่ใช่หรอ การที่ทีมไปไม่ถึงรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของเอเชียก็เป็นความจริงนะ เราไม่ได้เห็นว่าเนื้อหาการซ้อมหรือการคุมทีมเป็นยังไง เลยตัดสินไม่ได้หรอก แต่ถ้าจะประเมินจากกระบวนการทำงานของโค้ชอิชิอิกับการเติบโตของทีมที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต บางทีแกอาจจะได้คุมทีมต่อก็ได้ แต่โลกของฟุตบอลมันก็ตัดสินกันที่ผลงานนี่นา และแน่นอนว่าก็ไม่มีใครรับประกันได้หรอกนะ ว่าโค้ชคนต่อไปจะเป็นโค้ชที่เก่ง คอมเมนต์คนต่อมาค่ะ ก็เพราะว่าหลังจากที่โค้ชแกว่างงานในญี่ปุ่น แกก็เลยไปไทย แล้วก็คุมสโมสรที่นั่นคว้าทริปเปิลแชมป์สองปีซ้อน จนได้มาเป็นโค้ชทีมชาติ ถึงถูกปลดจากทีมชาติ แกก็คงไม่ขาดข้อเสนอจากสโมสรหรอก แต่ก็นะ ถ้าเอาแต่ปลดโค้ชแบบครึ่งๆกลางๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าทีมไทยหรืออินโดนีเซีย ก็คงไม่มีทางแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างจริงจังในเร็วๆนี้ ยังมองว่าโค้ชอิชิอิไม่น่าจะว่างงานนานค่ะ โค้ชอิชิอิที่สั่งสมประสบการณ์ในต่างประเทศมาเยอะขนาดนี้ ผมว่าคงมีคนอยากได้ตัวแกไปคุมทีมเพียบเลยแหละ คิดว่าสัมพันธ์กับทีมไทยคงจะตัดขาดกันไปแบบสิ้นเชิงไปแล้ว แต่แกจะยังคุมทีมในต่างประเทศต่อไปไหมนะ หวังว่าครั้งหน้าแกจะได้ข้อเสนอดีๆนะครับ ส่วนแฟนบอลคนนี้มองว่าระดับทีมไทยชนะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้วนะ ประเทศที่อันดับโลกอยู่ราวๆหนึ่งร้อยกว่าๆเนี่ย มีอัตราการชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็ดูไม่แย่นะ ก่อนหน้านี้โค้ชนิชิโนะก็เคยมาคุมทีมด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าโดนไล่ออกแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้อีกเรื่อยๆ
อนาคตก็คงไม่มีโค้ชญี่ปุ่นคนไหนอยากมาแล้วแหละครับ
ยังมีคนญี่ปุ่นมองคล้ายๆกับคนก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับฟุตบอลระดับไทยเนี่ย เตะ สามสิบ นัดชนะ สิบหก นัด ผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้ว โค้ชทีมชาติไทยก็มีแนวโน้มที่จะโดนเปลี่ยนทุกๆ สอง ปีอยู่แล้วด้วย โค้ชคนก่อนก็ สอง ปี โค้ชนิชิโนะคนก่อนหน้านั้นก็ สอง ปี แม้แต่โค้ชไทยเองก็อยู่ได้ประมาณ สอง ปีเหมือนกัน ผมเลยไม่รู้จริงๆว่าสมาคมไทยเขาอยากจะพาทีมไปในทิศทางไหน โค้ชคนต่อไปก็คงจะโดนปลดในอีก สอง ปีข้างหน้าเหมือนกันแหละ ต่อกันด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ ไทยจะเริ่มรีบร้อนใช้พวกนโยบายดึงนักเตะโอนสัญชาติด้วยไหมเนี่ย ผมรู้สึกเสียดายนะ เพราะเคยคิดว่าไทยน่าจะเป็นข้อยกเว้นในบรรดาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ค่อยมีวิสัยทัศน์ยาวนาน ไม่รู้ว่าพวกเขาจะดึงนักเตะมาจากไหนกันบ้าง ทั้งที่ผมคิดว่าเกมกับบราซิลล่าสุดมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้แต่บราซิลเอง ถ้านักเตะเล่นในลีกประเทศตัวเอง ก็ยังสู้ญี่ปุ่นไม่ได้เลยไม่ใช่หรอ ต่อมาค่ะ พวกประเทศในเอเชียเนี่ยไม่รู้จักการรอคอยเนี่ยนะ ญี่ปุ่นใช้แผนแนวคิดร้อยปีของเจลีก เพื่อพัฒนาตัวเองให้แซงหน้าพวกทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปมาได้ ผมว่าประเทศอื่นมันไม่โตเพราะเอาแต่เปลี่ยนแผนตามผลงานระยะสั้นๆ มากเกินไปหรือเปล่า ว่าแต่โค้ชอิชิอิครับ มาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไหมครับ มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ แฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้ให้ความเห็นว่า ผมอยากให้โค้ชอิชิอิมาเป็นผู้จัดการทีมคอนซาโดเล่ในฤดูกาลหน้าจังเลย แล้วก็อยากให้แกมาสร้างทีมขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย ประธานอิชิมิสึนี่แหละคือโอกาสสำคัญของคุณแล้ว ถึงแม้จะมีเหตุผลใดๆในการปลดโค้ชนะคะ แต่แน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งมีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อต่างๆ มาหลายวันแล้ว รวมถึงสื่อญี่ปุ่น ที่ยังเกาะติดข่าวนี้ไม่เลิก และมองถึงเส้นทางของโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิ ว่าจะยังคงทำทีมในไทยต่อหรือไม่ หรือมีทีมจากประเทศไหนยื่นสัญญาให้หรือไม่ รวมถึงหลายคนอยากให้กลับไปคุมทีมที่ญี่ปุ่นอีกด้วย ซึ่งจากการนำเสนอข่าวนี้ก็ทำให้แฟนบอลชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก ได้รู้ว่ามีแฟนบอลไทยไม่น้อยที่ไม่พอใจและไม่เห็นด้วยในการปลดโค้ชชาวญี่ปุ่นในครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองและความคิดเห็นที่แอดมินได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ